ค่ะเราไป ทราบข่าวของการที่จะย้ายตึกเรียนของนักศึกษามอเนชั่นนะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยเนชั่นศูนย์การศึกษาเนชั่นทาวเวอร์นะคะกำลังที่จะย้ายชั้นเรียนจากชั้นเรียนที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะของอาคารเนชั่นทาวเวอร์เนี่ยย้ายไปอยู่อาคารเนชั่นตึกหนึ่งนะคะทั้งอาคารเลยค่ะ ซึ่งจะย้ายเรียนอาคารเนชั่นนะคะไปในวันที่ไปในวันจันทร์ที่ หก กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะเพื่อที่จะเตรียมรับน้องๆนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะจัดทำห้องสตูดิโอ ห้องตัดต่อ และก็ห้องประชุมที่ทันสมัยค่ะ เพื่อสะดวกเก่าเพื่อสะดวกเกี่ยวกับการทำกิจกรรมต่างๆ ในมหาวิทยาลัยนะคะ และก็การเรียนการสอนของนักศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เราไปฟังเสียงของอาจารย์รัตนาวดีลำพายพูดถึงเรื่องการย้ายตึกเชิญค่ะ
ที่สามศุกร์ที่สามเราจะเรียนบนชั้น ยี่สิบเจ็ด เป็นวันสุดท้ายนะคะในวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ จากนั้นวันที่ หก กุมภาเราจะย้ายไปเรียนที่ตึกตึกหน้าตึกข้างหน้าคู่คู่ขนานกับตึกเนี้ยที่มี สิบเอ็ด ชั้น ทีนี้เนื่องจากว่าพอไปอยู่ที่นั่นเนี่ยมันก็จะมีกฎระเบียบที่ณขณะนี้คือที่ทุกคนต้องการคือเป็นมหาลัยอย่างเต็มรูปแบบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันมีกฎระเบียบการใช้ตึกซึ่งต้องมาตกลงร่วมกัน
นี่คือที่ประจรข่าวของมหาวิทยาลัยเนชั่นค่ะ